ขอโทษนะคะ สวัสดีค่ะ
พี่แพน
พี่แพนยึดไลฟ์แล้วนะคะ เอ้า เราต้องเปลี่ยนชุดกันก่อนไม่ใช่หรอ เราไม่อ่านไลน์กรุ๊ปอ่ะ
พี่ตรงเวลามากเลยค่ะ
ฮะ
สวัสดีค่ะ
ยังอยู่ในชุดนอนอยู่เลยค่ะงั้นให้พี่เปลี่ยนใส่ชุดนี้ด้วยเลยดีไหม
เอาไม่ไม่เป็นไรค่ะ
น่ารักนะน้องหมีอ่ะ
โอ้หนูก็มีชุดแบบนี้เยอะค่ะ
เอาไหมเอาไหมคะ ใส่ใส่ใส่มาไหมใส่มาพร้อมกัน
เอา เอายังไม่ได้สั่งค่ะ ใช่ยังไม่ได้สั่ง
ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณค่ะ
เป็นเกียรติมากค่ะ
ใช่ค่ะพี่แพนเป็นมืออาชีพมากเลยค่ะตรงเวลาที่สุดเลย
เอ๊ะเสียงแบบกัดฟันพูดด้วยแปลว่าอะไรเนี่ย
ตอนเลขาพี่โทรมา
ค่ะ
พี่แพนถึงแล้วนอนน้ำลายไหลอยู่
ว้า แต่สวยแล้วนะนี่ให้เห็นหน้าใกล้ๆว่าถึงแม้นอนอยู่ก็สวยแล้วนะคะ เน่
อุ๊ย
จัดไป
อย่านั่งขอร้องนะ
พี่เป็น mentor ให้เลยดีกว่าเนาะดีไหมเพราะว่าไหนๆยังอยู่ในชุดนอนแล้วเนี่ย
หนูต้องปรับตรงไหนบ้างคะ
หนูต้องถอดผมออกก่อนค่ะตอนนี้ หนูต้องแกะกิ๊บออกให้หมดเลย
โอเคค่ะ
ค่ะแล้วหนูต้องไปหาชุดมาใส่ด้วย
ชุดอะไรคะ
หนูมีชุดอะไรที่มันดูเป็นเรียบร้อยให้เห็นสัดส่วนหุ่นโอเคไหมคะ เนี่ยเนี่ยเนี่ยตายแล้วคุณผู้ชมเห็นไลฟ์หมดเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยจะต้องทำให้สวยหน่อยนึงตายแล้วมาบุกถึงบ้านเขาเลยค่ะ